กินตามรีวิวนะครับ วันนี้มาอีกแล้วกับก๋วยเตี๋ยวฮิมท่งนะครับ เราสั่งเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ใส่ไข่ด้วย ราคาก็ประมาณนี้ถูกมาก เดี๋ยวมาดูหน้าตาครับว่าจะเป็นยังไง เหมือนเดิมนะครับ น้ำบริการตัวเอง มีน้ำหวานนะครับไว้บริการทุกคนนะครับ พริกจีผักสดนะครับ พร้อมแช่เย็นๆเลยครับ บรรยากาศในร้านนะครับนี่ ผมชื่อนะครับฮิมท่งเนี่ยทุ่งนาท่งก็คือทุ่งนะครับ นี่ครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ร้านนี้ โอ้โห ดูครับ กุ้งเป็นกุ้งครับ นี่ห้าสิบห้าบาทใส่ไข่นะครับ ดูครับ โคตรคุ้มครับ